ก้อง สมเกียรติ จันทรา บิดเข้าเส้นชัยอันดับที่ 11 รายการโมโตทูสนามแรกที่ประเทศกาตาร์ ก้อง สมเกียรติ จันทรา นักบิดชาวไทย ออกสตาร์ทจากกริดสตาร์ทที่ 15 ก่อนจะบิดเข้าเส้นชัยในอันดับที่ 11 ในการแข่งขันรายการโมโตจีพี 2024 รุ่นโมโตทูสนามแรกที่ประเทศกาตาร์ และนักบิดไทยอีกคน ก้อง ทัชกร บัวศรี คว้าอันดับที่ 19 เปิดตัวรายการโมโตทรีที่ประเทศกาตาร์ ในรุ่นโมโตจีพี ฟรานเชสโก บัญญายา แชมป์โลกสองสมัยชาวอิตาเลียน จากทีมดูคาติ ออกนำม้วนเดียวจบ คว้าชัยชนะในศึกโมโตจีพี 2024 สนามแรกที่ประเทศกาตาร์ สรุปผลการแข่งขันในรุ่นโมโตจีพี ผู้ชนะฟรานเชสโก บัญญายา จากทีมดูคาติ อันดับ 2 แบรด บินเดอร์ จากทีม KTM และอันดับ 3 ฮอร์เก้ มาร์ติน จากทีมดูคาติ